เมื่อเวลา 18:30 น.ของวันที่ 18 มีนาคม 2568 ที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 วัดสุทธิวาฒวราราม พระอารามหลวง ตำบลท่าฉลอม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2568 โดยมีนายอันสิทธิ์ สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายชัยวัฒน์ จุนถิรพงศ์ อธิบดีกรมการปกครอง นายนฤชา โฆษาศิวิไล อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นายนริศ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย ผู้บริหารกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนชาวตำบลท่าฉลอมให้การต้อนรับค่ะ โดยนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เยี่ยมชมนิทรรศการ 120 ปี วันท้องถิ่นไทย และเยี่ยมชมนิทรรศการนโยบาย 5 ด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประกอบด้วย ด้านการจัดระเบียบสังคมปราบปรามผู้มีอิทธิพล ด้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้านการสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก และด้านน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชน จากนั้นรับชมการรำบวงสรวงถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งใช้นางรำ 120 คน จบแล้วรับชมวิดีทัศน์ผลงานดีเด่นของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นค่ะ จากนั้นเวลา 19:30 น.นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2568 และมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการท้องถิ่นดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2567 จำนวน 30 ราย ซึ่งเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตน และมีผลงานดีเด่นในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนในท้องถิ่น พร้อมรับชมการแสดงชุดระบำนาเกลือ แสดงโดยนักเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดสมุทรสาคร และรับชมการแสดงละครเวทีแสงสีเสียงและสื่อผสมชุด ปฐมบทการปกครองท้องถิ่น เฉลิมฟ้าท่าฉลอม 120 ปี ใต้ร่มพระบารมีค่ะ โดยใช้นักแสดงและพี่น้องประชาชนชาวท่าฉลอมกว่า 100 ชีวิต ซึ่งเป็นการบอกเล่าเรื่องราวย้อนรอยสุขาภิบาลท่าฉลอม การประกาศเลิกทาส เป็นการแสดงที่สวยงามวิจิตรตระการตา สร้างความตื่นตาตื่นใจและความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ
สนับสนุนโดย มหาชัยเคเบิลทีวี จ่ายเพียง 490 บาทต่อเดือน ได้ทั้งเน็ต ได้ทั้งเคเบิลทีวี พร้อมทีมงานดูแลตลอดการใช้งาน